เตรียมพร้อมการเดินทางกัน เพราะว่า
ที่ไหน
รองนายกก็เดินหน้าลดค่าครองชีพประชาชนเปิดแนวคิดใหม่
อ๋อ
บัตรเหมาจ่ายรายวัน
อ๋อ
รถไฟฟ้าสายสีแดงสีม่วง
อ๋อ
คาดว่าจะเริ่มหนึ่งธันวาคมนี้
ไม่ อืม
แต่นี่จะเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงสีม่วงนะคะ แล้วก็คาดว่านะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมจะเริ่มหนึ่งธันวาคมนี้ก็มีการเชื่อมระบบตั๋วร่วมนะคะ เป็นค่าโดยสารเดียวทั้งระบบนะนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะ เมื่อวานนี้ตอนบ่ายสองที่ตึกบัญชาการหนึ่งทำเนียบรัฐบาลเนี่ยทางด้านของนายพิพัฒน์รัชกิจประการ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อน การดำเนินนโยบายการกำหนดอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้า เพื่อลดค่าครองชีพนะคะ เป็นภาระค่าครองชีพเลยนะ ช่วยลดให้นะคะ ครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งที่ประชุมค่ะ มีมติเห็นชอบแนวทางการใช้บัตรโดยสารเหมาจ่ายรายวันสำหรับรถไฟฟ้าสายสีแดงและสายสีม่วง เพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเดินทางได้สะดวกคุ้มค่าและต่อเนื่องภายใต้นโยบายค่ะ ลดภาระค่าใช้จ่ายประชาชน โดยกระทรวงคมนาคมนะคะ เตรียมเปิดใช้บัตรโดยสารเหมาจ่ายรายวัน ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางของประชาชนค่ะ สำหรับบุคคลทั่วไป เดินทางไม่จำกัดเที่ยวในวันเดียวเพียง สี่สิบ บาทต่อวัน นักเรียนนักศึกษานะคะ จ่ายเพียง สามสิบ บาทต่อวัน ผู้สูงอายุครึ่งราคาค่ะ ผู้พิการและเด็กฟรี และผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้วงเงินในบัตร
อืม
เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนได้ตามสิทธิ์นะคะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วบัตรเหมาจ่ายดังกล่าวนี้เนี่ยจะใช้ได้ทั้งรถไฟชานเมืองสายสีแดง และรถไฟฟ้ามหานครสายสีม่วงนะคะ
อืม
ด้วยระบบ อี เอ็ม วี Contactless แล้วก็ เอ็ม อาร์ ที อี เอ็ม วี แมงมุม อี เอ็ม วี ด้วย ซึ่งจะเชื่อมต่อการเดินทางระหว่างสองสายอย่างไร้รอยต่อ ก็จะช่วยให้ผู้โดยสารที่ต้องเดินทางหลายเที่ยวนะคะที่เขาเดินทางหลายเที่ยวต่อวันเนี่ย
อืม ค่ะ
สามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้ชัดเจน แล้วก็คุ้มค่ามากขึ้น ท่านรองนายกก็บอกนะว่านอกจากลดภาระค่าครองชีพแล้วเนี่ยนะช่วยกระตุ้นให้ประชาชนเนี่ยหันมาใช้ระบบรางมากขึ้น
อา
โดยมอบหมายให้รฟม.เป็นหน่วยงานหลักนะคะในการบริหารนโยบายค่ะโดยสารแล้วก็ระบบตั๋วร่วมของประเทศเพื่ออะไรเพื่อให้ทุกโครงการรถไฟฟ้าอยู่ภายใต้นโยบายเดียวกันอย่างมีเอกภาพนะคะอ่ะก็เตรียมความพร้อมกันนะ
ค่ะ อาอ๋อดี ๆ ดีค่ะ
ค่ะ